สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสถานะของคุณในใจเขาตอนนี้ โอเค เขาได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะ ว่าตอนนี้คุณคือคนที่เขารักนะ เขารู้สึกรัก รู้สึกชอบคุณ และเขาจะพยายามปรับ พยายามแก้ พยายามทำทุกอย่างอะ เพื่อ เพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์กับคุณ เพื่อที่จะยังมีคุณอยู่ในชีวิต อะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ถ้าคุณสองคนยังมีทัศนคติ หรือความคิดอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้ากัน ไม่ตรงกัน หรืออะไรที่มันแตกต่างกันมากๆ เขาจะพยายามปรับ พยายามจูน พยายามสร้างความสมดุลอะ ให้ประคับประคอง เออ เรียกว่าประคับประคอง ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปรอดให้ได้ เพราะว่าเขาตัดสินใจแล้ว และเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะแน่วแน่และเด็ดขาด เขาให้ความชัดเจนกับ กับสถานะเนี่ย คือเอาเป็นว่าเขาชัดเจนในใจของเขาแล้วอะว่าคุณน่ะจะต้องเป็นแฟน เป็นคนรักเท่านั้น อืม เขาจริงจังกับคุณมากๆนะ เขารู้ว่าต่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีคนไม่ถูกใจ หรือว่ามีคนไม่เห็นด้วย เขาจะไม่สนใจคนอื่น ต่อให้ใครจะมาทัดทาน ใครจะมาคัดค้าน หรืออาจจะต้องทำให้ใครผิดหวัง ทำให้ใครหงุดหงิดใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่สน เพราะเขามั่นอกมั่นใจแล้วว่ายังไงซะคุณเนี่ยแหละเป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่เขาจะร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันกับคุณ ตอนเนี้ยโอเคแหละ มันยังมองไม่เห็น มันยังมองไม่เห็นอนาคตอันไกลอ่ะ คือมันยังมัวๆอยู่นะคะ ภาพมันยังไม่ชัด แต่ที่แน่ๆก็คือมันตัด มันตัดสินใจไปแล้วอะ เออ ยังไงก็ต้อง ก็ต้องลองดูสักตั้ง ยังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุด เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนเนี้ย เห็นไหม เขาจริงจังกับคุณมากๆ และเขามีความพยายามมากๆด้วย เขาจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสำเร็จให้ได้ เป็นนักสู้อะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อให้มันลำบาก เรารู้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้แบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีปัญหา มันมีอุปสรรค มันมีเรื่องของความแตกต่าง มันมีเรื่องของระยะทาง อืม บางคนก็คือมีทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย นะคะ แต่ว่าถามว่าคนคนนี้เขายอมแพ้ไหม ไม่เลย ไม่มีการยอมแพ้เด็ดขาด และเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องใช้เวลานานเหรอ เขาไม่สน เขาจะพยายามอดทน เราว่าความสัมพันธ์เนี้ยต้องใช้ระยะเวลาในการ ในการสร้าง สร้างความสัมพันธ์ สร้างความหนักแน่น สร้างความมั่นคงอะ คือไม่ใช่ว่าใจคุณใจเขาไม่มั่นคงนะ แต่มันหมายถึง เอ่อ สภาพแวดล้อมหรืออะไรต่างๆอะ มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยกับความสัมพันธ์เนี้ย อืม มันดูมีปัญหาอะ แต่ว่า เอ่อ ใจเขาอะรักคุณนะ ใจคุณเองก็คงรักเขาเหมือนกัน ก็คงต่างคนต่าง ต่างมีใจให้กันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใจร้อนไม่ได้ เหมือนคนที่ทำงานฝีมือค่ะ ต้องค่อยๆประดิษฐ์ประดอยอะ มันเป็นแบบนั้น อันเนี้ยเราเปรียบเทียบให้เห็นความสัมพันธ์ของคุณกับเขา รีบก็ไม่ได้ ไม่งั้นมันอาจจะได้งาน งานแบบลวกๆ เออ อาจจะแบบว่า ผิดพลาด อืม เกิดความเสียหายได้ เพราะอะไร เพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน เขามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น เขาไม่ต้องการอะไรแบบลวกๆ แบบแค่พอ แค่พอได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา เขาต้องการทำให้มันแบบดีออกมาดีที่สุด เขาเป้าหมายของเขาอะ เนี่ยเห็นไหม คือการมี คอมมิตเมนต์ การได้อยู่กับคุณ การได้สร้างครอบครัว การได้แต่งงาน มีความสัมพันธ์ที่จริงจัง ยั่งยืน และมั่นคง และมีความสุขด้วย มันต้องดีแบบนั้น นี่คือสิ่งที่เขาหวัง เขาจะทำอะไรเพื่อคุณอีก โอ้คนคนนี้นะ ถ้าเขาเลือกคุณแล้ว เขาจะไม่สนใจคนอื่นเลย เขาจะปิดหูปิดตา ใครจะพูดอะไร เขาจะไม่ฟัง ใครจะมาเป่าหูยังไง ว่าคุณกับเขาไม่เหมาะสมกันยังไง เขาไม่สน เขามีความคิดของเขาเอง เขาตัดสินใจของเขาเองได้ และยิ่งถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณไปแล้ว นั่นหมายความว่าเป็นคำตอบสุดท้าย นี่คือสิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณ ความชัดเจน ความจริงจัง ความมั่นคง และความ เรียกว่า เอ่อ ความเด็ดขาดอะ อืม เขาจะมีความเด็ดขาด ซึ่ง ความเด็ดขาดเนี่ย มันเหมือนเป็นดาบสองคมนะ ถ้ากรณีที่เขาเด็ดขาดในเชิงที่ว่าเขาไม่เลือกคุณน่ะ อันนั้นน่ะจบเลย เพราะว่าก็ไม่มีใครไปเปลี่ยนใจเขาได้เหมือนกัน คุณจะทำยังไงเขาก็จะไม่เปลี่ยนใจ เขาก็จะไม่เลือกคุณ แต่กรณีนี้ กรณีของคุณน่ะ เขาเด็ดขาดในการที่จะเลือกคุณ นี่ เขาให้ความรักกับคุณแล้ว และเขา King of Swords เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว รักใครรักเลย ถ้ารักก็คือรัก ถ้าเกลียดก็คือเกลียด อืม ถ้าถึงเวลาที่ ถ้าทุกอย่างมันจบก็คือจบ จบสิ้นเลยเหมือนกัน ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เอาเลยอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เป็นคนดื้อ มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาเชื่อว่า เขากับคุณไปกันได้ เขาเชื่อว่าความรักนี้ดี ความสัมพันธ์นี้ดี อยู่กับคุณแล้วดี เพราะฉะนั้นใครจะมาพูดอะไร เขาไม่ฟัง นี่ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ แนวโน้ม แนวโน้ม อืม เนี่ยมันช้าจริงๆนะ ความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่ามันมีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะคะ อ่ะ สิบดาบคืออะไรไหนขอดูซิ มันคือการ เราว่าสิบดาบเนี่ยไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องร้าย นี่เห็นไหม มันคือการจบ จบสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ เอ่อ อาจจะจบ จบสถานะเดิม เช่น ถ้าเป็นคนคุยกันอยู่ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากสถานะคนคุยไปเป็นคนรัก ถ้าเป็นคนรักก็มีการเปลี่ยนสถานะไปเป็น เอ่อ ไปเป็นคู่ชีวิต ไปเป็นสามีเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คือเรื่องของหัวใจมันได้แล้ว มันลงตัว รอแค่เวลา รอแค่อะไรอะไรมันเข้าที่เข้าทางมันพร้อม เมื่อทุกอย่างพร้อม ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทันที พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะ อันเนี้ยเราว่าเป็นกรณีที่ เอ่อ จะเปลี่ยนเป็นคู่ชีวิตอะ อืม คือมัน มันไม่มีอะไรที่ต้อง ต้องทำหรือต้องพิสูจน์หรืออะไรอีกแล้วอะ แค่พยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุด รักกันให้ดีๆ ดูแลกันให้ดีๆ แค่นั้น แล้วรอเวลาอีกสักหน่อย รอให้สถานการณ์อะไรบางอย่าง ปัญหาอะไรที่มันยังค้างคาอยู่อะค่ะ มันเข้าที่เข้าทางอะนะ แล้วทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยน แล้วมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ อืม ไม่มีอีกแล้วนะคะ ความทุกข์ระทม ความเสียใจ ความเหนื่อยหน่าย อืม โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ